Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhīnaṃ aññātakānaṃ gabbhatīnaṃ vā gabbhatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ācarisamāti. Tatra so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata maṃ āyasmanto.
ท่ามกลางผืนแผ่นดินพุทธศาสนาแห่งนี้ ยังมีอีกเรื่องราวที่น่าปลาบปลื้มใจ เมื่อชายชาวต่างชาติ ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งอาจไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับพระธรรมคำสอน แต่กลับเลือกเดินทางไกลจากบ้านเกิด เพื่อมาสู่ดินแดนแห่งพุทธภูมิ พร้อมตั้งจิตแน่วแน่ ขอบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาไทย ด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้า และความเพียรพยายามไม่ย่อท้อ พระภิกษุต่างชาติรูปนี้ ได้สร้างความประทับใจให้แก่ทั้งพระเถระผู้ใหญ่และญาติโยมทั่วไป ด้วยการสามารถท่องจำบทปาฏิโมกข์ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นพระวินัยสำคัญที่พระภิกษุสงฆ์จะต้องสวดในวันอุโบสถตามจารีต ไม่เพียงแต่การจดจำ หากแต่ยังเปล่งวาจาด้วยเสียงอันชัดถ้อยชัดคำ สำรวมกังวาน ถ่ายทอดออกมาด้วยความเคารพในพระธรรมวินัยอย่างแท้จริง เสมือนเป็นพระภิกษุที่บวชเรียนในเมืองไทยมาแต่กำเนิด ผู้ที่ใช้ TikTok ที่ชื่อ team002 อยู่แค่..ลมหายใจ ได้อัพคลิปวีดีโอซึ่งในคลิปนั้นเป็นภาพของพระฝรั่งรูปหนึ่ง ซึ่งกำลังสวดบทปาฏิโมกข์ได้อย่างคล่องแคล่ว โดยมีคำบรรยายไว้ว่า ครูบาเอนโซชาวฝรั่งเศส ขึ้นสวดพระปาฏิโมกข์ พระปาฏิโมกข์เป็นคัมภีร์ที่รวมพระวินัยของสงฆ์ 227 ข้อ ตามประมวลพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งขึ้นเป็นพุทธอาณา ทรงมีพุทธานุญาตให้สวดในที่ประชุมสงฆ์ทุก 15 วัน เรียกกิจของสงฆ์อันสำคัญยิ่งนี้ว่า ลงอุโบสถ หรือทำอุโบสถ ซึ่งบทปาฏิโมกข์ดังกล่าวนี้ปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎก หมวดสุตตวิภังค์ ดังนั้นการสวดปาฏิโมกข์ก็คือการสาธยายศีล 227 ข้อเป็นภาษาบาลี ตั้งแต่ข้อที่ 1 ไปจนถึงข้อที่ 227 ครบหมดทุกข้อ พระสงฆ์ที่สวดปาฏิโมกข์ได้นั้น จะต้องเพียรพยายามฝึกสวด และทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เนื่องจากเป็นการสวดสด และต้องสวดไม่ให้ผิดอีกต่างหาก โดยมีพระสงฆ์อาวุโสทำหน้าที่เปิดหนังสือสอบทานการสวด เพื่อทักท้วงถ้าสวดผิด ตกหรือข้าม โดยจะต้องแก้ไขให้ถูกต้องเสียก่อน ถึงจะสวดต่อไปได้ กว่าจะสวดจบต้องใช้เวลาราว 45 นาที เวลาที่ใช้อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ ขึ้นอยู่กับความสามารถของพระสงฆ์ผู้สวดว่าแม่นตรงในบทสวดเพียงใด การสวดปาฏิโมกข์นั้น ถือว่าเป็นสุดยอดของความยากในการสวดมนต์ในพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว พระสงฆ์ผู้สวดจะต้องเพียรพยายามฝึกสวดและทบทวนอยู่เป็นประจำ เพื่อที่จะสวดได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่ผิดทั้ง 227 ข้อ ซึ่งอานิสงส์ของการสวดนั้น ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลเชื่อต่อๆกันมาว่า แม้บิดามารดาที่ตกนรก ก็สามารถฉุดรั้งให้ขึ้นมาจากขุมนรกได้ ถ้ามีบุตรชายได้บวชในบวรพระพุทธศาสนา และได้โอกาสขึ้นธรรมาสน์สวดปาฏิโมกข์ท่ามกลางหมู่สงฆ์ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของฝรั่งมาบวช แต่คือภาพสะท้อนแห่งศรัทธาที่ไร้พรมแดน แสดงให้เห็นว่า พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มิได้จำกัดอยู่ที่เชื้อชาติ ภาษา หรือถิ่นฐาน แต่ยังสามารถเข้าถึงจิตใจของผู้แสวงหาธรรมจากทั่วทุกมุมโลก
Catucci uttariṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ñātakassa kappaṭissa vā kappaṭānīyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā ittānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ kāpajjeyya. Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ kappaṭīnaṃ vā kappaṭānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā ittānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vā santā ekenāti. Kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā kappatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā ittānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti.